นางฟ้อนนางลำโพนประแดงครับนางฟ้อนนางลำโพนประแดงแต่งองค์ทรงเคียงรอแล้ว สวยงามพระรามแปดครับโพนประแดงครับโพนประแดงครับผม <laughs> คุณอาอีกเจหนึ่งไปเบิ้งนางลำโพนประแดงก่อน สวัสดีนางลำโพนประแดงครับสวัสดีนางลำโพนประแดงครับผมพร้อมครับพร้อมไหมครับผม
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ ฮะ <laughs> ประแดงครับสวัสดีนางลำโพนประแดงครับผม สิ <laughs> แต่งตัวแต่จังมงแล้วนี่นะ
กระเทียงจ้า
ป้าแต่งตัวแต่เที่ยงครับผมอืมผู้งามผู้รวยไปลายปะนางลำโพนประแดงอยู่ข้างในอีกก็มีที่ครับผมอืมสวยงามพระรามเป็ดครับอันนี้พ่อแต่งตัวนะโมที่ครับนี่นะ
จนย่อยจ้า บอจะมาเป็นช่างจ้ะ
เอ้ย <laughs> อันนี้กระโพนประแดงที่ครับนี่นะ
ค่ะลูกผู้ใหญ่จ้ะ
ว้า ลูกผู้ใหญ่บ้าน
เอาปีแรกก็แข่ง
เอาแข่งนางงามนะตี
นางงอนะจ๊ะ
เออปีนี้แข่งบ่นี่นะ
ปีนี้กินเงาะจ้ะ ช่างแต่งนะ
ก็อ่อนสอนพี่น้องผู้สาวโพนประแดงให้เบิ่งคักๆเนี่ย ผู้งามบ่พี่น้องผู้งามบ่ผู้สาวโพนประแดงนะสุดยอดครับผม
ครับ ลำดับต่อไปครับท่านประธานในพิธีจะได้ตัดเงาะนะครับเพื่อเป็นสัญญาณของการเปิดงานอย่างเป็นทางการครับ
ครับผม
มีเงาะพูดเลยหอยพูดเรื่องพูดเลยพูดพูดอยู่พูดเลย
ตัดเงาะไม่ใช่เงาะสองตัวนี่นะครับเงาะที่ห้อยอ้นต้นอยู่นั้นนะครับผม
หอยอ้นต้นอยู่นู่นนะครับลำดับต่อไปท่านประธานในพิธีจะทำการตัดเงาะเพื่อเป็นปฐมฤกษ์
ครับผม
เปิดงานกินเงาะของเราชาวตำบลเสี้ยวอย่างเป็นทางการนะครับเรียนเชิญครับ ครับ ครับผม ครับ ครับโดยมี
ตอนนี้
เงาะเป็นคนนี่แหละครับจะถือตะกร้ารอรับพวงเงาะที่ท่านประธานกำลังจะตัดนะครับ
ท่านประธานกับท่านรอง
เราจะนับถอยหลังพร้อมกันนะครับ
รอรอท่านประธานแป๊บหนึ่งนะครับคุณนาย
เออนะครับ รอท่านประธานแป๊บนึงนะครับ
<laughs> คุณนายเตรียมพร้อมแล้วครับ <laughs> ท่าน
ครับ
ศิริรัตน์คำภูแก้วนะครับรองแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเลยจะได้ตัดเงาะร่วมกับท่านอนุพงศ์คำภูแก้วรองผู้ว่าการจังหวัดเลยนะครับผม
ครับ ห้า สี่
สี่
สามสอง
สามสองหนึ่ง
หนึ่งตัดแล้
โอ้โหสุดยอด
ว ครับผมลำดับต่อไป
ลำดับต่อไปนะครับท่านศิริรัตน์คำภูแก้วรองแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเลยครับ
ครับ ครับถึงไหมครับท่านครับถึงครับตัดแล้วครับชักโอ้โห
โอ้โห สุดยอด
แม่นทั้งคนตัดแม่นทั้งคนรับนะครับและพวงที่สองจากท่านประธานครับ
โอ้โห
เฮ้ยเจ็บสมองงอนน้องงอ ครับผม
ลำดับต่อไปท่านพยุงเหล็กดีครับนายอำเภอเมืองเลยครับผม
ครับท่านนายอำเภอจะเป็นผู้ตัดนะครับลำดับต่อไป
ครับผม
ครับ ท่านนายอำเภอครับ
ได้ไหมครับนายอำเภอครับ
ตัดแล้วครับ งัดเข้าให้
โอ้โห
ลงมาครับผมเรียบร้อยนะครับ ครับผม ตัดผมไหมครับพวงสุดท้าย เป็นลักษณะตัดงานนะครับเรียบร้อย
สุดยอดครับผม
ครับขอบพระคุณครับเรียบร้อยครับและลำดับต่อจากนี้ไปครับ ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสี้ยวครับจะได้มอบกระเช้าของฝากจากตำบลเสี้ยวนะครับ
ซึ่งเป็นของดีของเราชาวตำบลเสี้ยวเลยนะครับผม
ครับลำดับแรกนะครับท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสี้ยวครับท่านนายกวุฒินันท์โอชารสครับจะได้มอบกระเช้าของดีของตำบลเสี้ยวครับเป็นกระเช้าผลไม้ให้กับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยครับท่านอนุพงศ์คำภูแก้วและรองแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเลยนะครับท่านสิริรัตน์คำภูแก้วครับเรียนเชิญครับ
ตอนนี้ตอนนี้ท่าน ท่าน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คุณ มอบเงาะโชว์
ตอนนี้ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดเลยและท่านศิริรัตน์กำลังแจกเงาะครับกำลังแจกเงาะ
ครับ และท่านรองแม่บ้านมหาดไทย กำลังจะพากันทานเงาะโชว์นะ
โอ้โห
ครับ